เสียงอ่านพระไตรปิฎก 84,000 พระธรรมขันธ์ เรื่อง พุทธปาทาน พระประวัติในอดีตชาติของพระพุทธเจ้า พระอานนทเถระ ผู้เป็นมุนีชาวแคว้นวิเทหะ น้อมกายลงทูลถามพระตถาคตผู้ประทับอยู่ณพระเชตวันมหาวิหารว่า ได้ทราบว่าพระสัพพัญญูพุทธเจ้ามีอยู่ พระสัพพัญญูพุทธเจ้าเหล่านั้นผู้เป็นนักปราชญ์ทรงอุบัติขึ้นเพราะเหตุอะไร ลำดับนั้น พระสัพพัญญูผู้ประเสริฐ ผู้แสวงหาคุณอันยิ่งใหญ่ ได้ตรัสกับพระอานนท์ผู้เจริญด้วยพระสุรเสียงที่ไพเราะว่า ธีรชนเหล่าใดได้สั่งสมกุศลสมภารไว้ในพระพุทธเจ้าองค์ก่อนๆ ยังไม่ได้ความหลุดพ้นจากกิเลสในศาสนาของพระจินเจ้าทั้งหลาย เพราะมุ่งหน้าต่อสัมโพธิญาณนั้นแล ธีรชนผู้มีปัญญาแก่กล้าดี จึงได้บรรลุความเป็นพระสัพพัญญู ด้วยอัธยาศัยที่เข้มแข็ง และด้วยอำนาจแห่งปัญญา ถึงเราก็ได้เป็นผู้มีใจปรารถนาจะเป็นพระพุทธเจ้า ในสำนักของพระพุทธเจ้าองค์ก่อนๆหลายพระองค์ พระพุทธเจ้าเหล่านั้นทรงเป็นพระธรรมราชานับไม่ถ้วน ต่อไปนี้ ขอให้เธอทั้งหลาย ผู้มีใจหมดจด จงฟังประวัติในอดีตชาติของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย พระพุทธเจ้าผู้ทรงเป็นธรรมราชา สมบูรณ์ด้วยบารมี 30 ประการนับไม่ถ้วน เรายกนิ้วมือทั้ง 10 นิ้วขึ้น นอบน้อมพระโพธิญาณของพระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐ อภิวาทพระพุทธเจ้า ผู้ทรงเป็นผู้นำสัตว์โลก พร้อมด้วยพระสงฆ์ด้วยเสียงเกล้า ในพุทธเขตมีรัตนะที่อยู่ในอากาศ ที่อยู่บนภาคพื้นดินนับจำนวนไม่ถ้วนอยู่เท่าใด เราพึงนึกนำรัตนะเท่านั้นทั้งหมดมาได้ ณ พื้นที่อันเป็นเงินนั้น เราได้เนรมิตปราสาทแก้วหลายร้อยชั้น สูงตระหง่านโชติช่วงในท้องฟ้า มีเสาวิจิตรงดงามมีค่ามาก ตั้งอยู่เรียงราย มีขื่อทำด้วยทองคำ ติดคู่ห่วงทองคำที่ขื่อหรือจันทัน ประดับด้วยนกกระเรียนและฉัตร พื้นชั้นแรกทำด้วยแก้วไพฑูรย์ งดงามดังก้อนเมฆปราศจากมลทิน มีภาพฝูงปลาและดอกบัวอยู่เกลื่อนกลาด ย่อมงามด้วยพื้นทองคำอย่างดี ที่ปราสาทนั้น พื้นบางชั้นมีภาพกิ่งไม้อ่อนช้อย มีสีเหมือนสีแก้วประภาระ บางชั้นมีสีแดงสด บางชั้นงดงาม เปล่งรัศมีดังแมลงค่อมทอง บางชั้นสว่างไสวไปทั่วทิศ ที่ปราสาทนั้นแบ่งพื้นที่เป็นหน้ามุข ระเบียง หน้าต่าง ไว้อย่างดี มีพวงอุบะหอมที่น่ารื่นรมใจ ห้อยย้อยจากวลัยไพที และบานประตูข่ายทั้งสี่ด้าน ที่ปราสาทนั้นประกอบด้วยเรือนยอดชั้นเยี่ยม ประดับด้วยรัตนะเจ็ดประการ มีสีเขียว สีเหลือง สีแดง สีขาว สีดำล้วน ที่ปราสาทนั้นมีดอกประทุมชูก้านบานสะพรั่ง งดงามด้วยภาพหมูเนื้อร้ายและฝูงนก ดาดานด้วยดวงดาวพราวพรายระยิบระยับ ประดับด้วยรูปดวงจันทร์และดวงอาทิตย์ ปราสาทนั้นใช้ตาข่ายทองคำปกคลุม ติดข่ายกระดิ่งทองคำ พวงดอกไม้ทองคำ น่ารื่นรมใจ ลมพัดมากระทบเข้าก็เกิดเสียงดังกังวาน ที่ปราสาทนั้นขึงธงทิวซึ่งย้อมด้วยสีนานาชนิด คือ ธงสีหงสบาท สีแดง สีเหลือง สีทองชมพูนุท ที่ปราสาทนั้นมีที่นอนต่างๆ งดงามมากมายหลายร้อยชนิด ทำด้วยแก้วผลึก เงิน แก้วมณี ทับทิม แก้วลาย ปูด้วยผ้าแคว้นกาสีเนื้อละเอียดอ่อน ผ้าห่มสีเหลือง ทอด้วยด้ายขนสัตว์ ทอด้วยผ้าเปลือกไม้ ทอด้วยฝ้ายเมืองจีน ทอด้วยฝ้ายเมืองปัตตุนะ เครื่องปูลาดต่างๆ ทั้งหมด เราอธิษฐานใจปูลาดไว้ แต่ละชั้นประดับด้วยช่อฟ้าซึ่งทำด้วยรัตนะ มีคนยืนถือประทีปดวงแก้วสว่างไสวอยู่เรียงราย มีเสาระเนียด เสาปักเรียงรายตลอดรั้ว และเสาค่ายทองคำ เสาค่ายทองชมพูนุท เสาค่ายไม้แก่น และเสาค่ายเงินที่งดงาม ย่อมทำปราสาทนั้นให้งดงาม ที่ปราสาทนั้นมีที่ต่อช่องหลายแห่งจัดไว้เรียบร้อยดี มีบานประตูและลูกดานงดงาม มีกระถางบัวหลวง บัวขาวเรียงรายอยู่ทั้งสองด้าน ขออภัยนะคะ บัวขาบเรียงรายอยู่ทั้งสองด้าน เราเนรมิตพระพุทธเจ้า ผู้ทรงเป็นผู้นำสัตว์โลกในอดีตทุกพระองค์ พร้อมทั้งพระสาวกด้วยวรรณะและรูปตามปกติ พระพุทธเจ้าทุกพระองค์พร้อมด้วยสาวก เป็นหมู่พระอริยะ เสด็จเข้าไปทางประตูนั้น ประทับนั่งบนตั่งทองคำล้วน พระพุทธเจ้าผู้ยอดเยี่ยมในโลก ทั้งที่เป็นอดีตและปัจจุบันทุกพระองค์ ได้เสด็จขึ้นสู่ปราสาทของเราแล้ว พระปัจเจกพุทธเจ้าหลายร้อยพระองค์ ผู้เป็นพระสยัมภู ผู้ไม่ทรงพ่ายแพ้ ทั้งที่เป็นอดีตและปัจจุบันทั้งหมด ได้เสด็จขึ้นสู่ปราสาทของเราแล้ว ต้นกัลปพฤกษ์ทิพย์และต้นกัลปพฤกษ์มนุษย์มีมากมาย เราได้นำผ้าทุกอย่างมาจากต้นกัลปพฤกษ์เหล่านั้น ตัดเย็บเป็นไตรจีวรถวายให้นุ่งห่ม ของเคี้ยว ของฉัน ของลิ้ม น้ำปานะ รวมทั้งอาหารมีอยู่อย่างเพียบพร้อม เราถวายบรรจุจนเต็มบาตรแก้วมณี ลูกงามทุกลูก หมู่พระอริยะเหล่านั้น เป็นผู้หมดจดจากกิเลส ครองผ้าจี ขออภัยนะคะ ครองจีวรผ้าทิพย์เสมอกัน อันข้าพเจ้า นิมนต์ฉันจนอิ่มหนำ ด้วยน้ำตาลกรวด น้ำผึ้ง น้ำมัน น้ำอ้อย และข้าวอย่างดี ทั้งหมดได้เข้าไปสู่ห้องแก้ว เหมือนไกรสรราชสีห์เข้าไปสู่ถ้ำ สำเร็จสีหไสยาสน์บนที่นอนมีค่ามาก มีสติสัมปชัญญะ ลุกขึ้นแล้ว นั่งขัดสมาธิบนที่นอน ซึ่งเป็นอารมณ์ของพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ แนบแน่นด้วยความยินดีในฌาน หมู่หนึ่งแสดงธรรม หมู่หนึ่งยินดีด้วยฤทธิ์ หมู่หนึ่งเข้าอัปปมา ขออภัยนะคะ หมู่หนึ่งเข้าอัปปนาฌาน หมู่หนึ่งเจริญอภิญญาวสี แสดงฤทธิ์ได้หลายร้อยหลายพันประการ ฝ่ายพระพุทธเจ้าทั้งหลายก็ถามพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ถึงปัญหาอันเป็นวิสัยแห่งพระสัพพัญญุตญาณ พระพุทธเจ้าเหล่านั้นก็ทรงรู้แจ้งเหตุอันลึกซึ้งละเอียดอ่อนด้วยปัญญา สาวกทั้งหลายก็ทูลถามพระพุทธเจ้าทั้งหลาย พระพุทธเจ้าทั้งหลายก็ตรัสถามสาวกทั้งหลาย ทั้งพระพุทธเจ้าและสาวกเหล่านั้นต่างก็ถามตอบกันและกัน พระพุทธเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้า และสาวกผู้ปรนนิบัติเหล่านั้นต่างรื่นรมยินดีในปราสาทด้วยความยินดีประการฉะนี้ พระเจ้าติโลกวิชัยทรงดำริว่า ฉัตรตั้งซ้อนกันมีรัศมีเปล่งปลั่งดังแก้วไพฑูรย์ ขอให้ทุกคนจงกั้นฉัตร มีตาข่ายทองคำห้อยระย้า ประดับด้วยตาข่ายเงิน แวดล้อมด้วยตาข่ายแก้วมุกดาไว้เหนือศีรษะข้าพเจ้า มีเพดานผ้าติดดวงดาวทองมีแสงแวววาว มีพวงมาลัยห้อยอยู่ทั่ว งดงามตระการตา เพดานผ้าทั้งหมดจงดาษอยู่เหนือศีรษะ สาธิดานดาษด้วยพวงมาลัย งดงามด้วยพวงของหอม มีพวงผ้าห้อยระย้า ประดับประดาด้วยพวงรัตนะ มีดอกไม้เรียงรายงดงามนัก อบด้วยของหอม กลิ่นฟุ้งกระจายไป ใช้นิ้วมือทั้งห้า เจิมด้วยของหอม มุงด้วยหลังคาทองคำ ทั้งสี่ทิศแห่งปราสาท ดาษดานด้วยดอกประทุมและดอกอุบล ปรากฏเป็นสีทอง หอมฟุ้งด้วยละอองเกสรดอกปทุม รอบๆปราสาท ต้นไม้ทุกต้นจงออกดอกบานสะพรั่ง ดอกไม้หล่นเอง ปลิวไปโปรยปราสาท ใกล้ๆปราสาทนั้น ขอฝูงนกยูงจงรำแพนหาง ฝูงหงส์ทิพย์จงส่งเสียงร้อง ฝูงนกการะเวกจงร้องขับขาน วิหคก็จงส่งเสียงขับขานอยู่รอบๆปราสาท กลองทุกชนิดจงดังขึ้น พิณทุกชนิดจงบรรเลง เครื่องสังคีตทุกชนิดจงบรรเลงขับกล่อมอยู่รอบๆปราสาท ตลอดพุทธเขตและในจักรวาล ต่อจากนั้นจงมีบัลลังก์ทองขนาดใหญ่ เรืองรองด้วยรัศมี ไม่มีช่องว่าง ขลิบด้วยรัตนะตั้งอยู่รอบๆปราสาท ขอต้นพฤกษาประทีปจงส่องสว่าง มีแสงโชติช่วง ติดต่อเป็นอันเดียวกันทั้ง 10,000 ดวง หญิงนักฟ้อนก็จงฟ้อง หญิงนักร้องก็จงขับร้อง หมู่นางอัปสรก็จงร่ายรำ สนามเต้นรำต่างๆ จงปรากฏอยู่รอบๆปราสาท เราผู้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิมีนามว่าติโลกวิชัยในครั้งนั้น สั่งให้ยกธงทุกชนิดวิจิตรงดงามห้าสี ไว้บนยอดไม้ บนยอดภูเขา และบนยอดภูเขาสิเนรุ หมู่มนุษย์ หมู่นาค หมู่คนธรรพ์ และหมู่เทวดา ทั้งหมดนั้นจงเข้ามาประนมมือ นอบน้อมแวดล้อมปราสาทของเรา กุศลกรรมใดๆ ควรเพื่อบังเกิดในสวรรค์ชั้นไตรทิพย์ ที่ข้าพเจ้าพึงกระทำด้วยกายวาจาใจ กุศลกรรมนั้นทั้งหมด ข้าพเจ้าได้กระทำแล้ว สัตว์เหล่าใดมีสัญญาก็ตาม และสัตว์เหล่าใดไม่มีสัญญาก็ตามมีอยู่ ขอสัตว์เหล่านั้นทั้งหมดจงเป็นผู้มีส่วนเสวยผลบุญที่เราทำแล้ว สัตว์เหล่าใดรู้ว่าเราทำบุญ ขอสัตว์เหล่านั้นจงมีส่วนเสวยผลบุญที่เราให้แล้ว ก็ในบรรดาสัตว์เหล่านั้น สัตว์เหล่าใดไม่รู้ ขอเทวดาจงไปประกาศให้สัตว์เหล่านั้นรับทราบ เหล่าสัตว์ในโลก ผู้อาศัยอาหารเลี้ยงชีวิตทุกจำพวก ขอจงได้โภชนาอาหารที่น่าพอใจ ตามเจตนาของเรา เราให้ทานด้วยใจ ยึดถือความเลื่อมใสด้วยใจ เราได้บูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ พร้อมทั้งพระปัจเจกพุทธเจ้า และสาวกของพระชินเจ้าแล้ว ด้วยกรรมที่เราทำไว้ดีแล้ว และด้วยการตั้งเจตนาไว้มั่น เราละร่างกายมนุษย์แล้ว จึงได้ไปเกิดยังสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ เรารู้จักแต่ภพทั้งสอง คือความเป็นเทวดา หรือความเป็นมนุษย์ มิได้รู้จักคติอื่นเลย นี้เป็นผลแห่งความปรารถนาด้วยใจ เมื่อเราเกิดเป็นเทวดา เราก็ยิ่งใหญ่กว่าพวกเทวดา เมื่อเราเกิดเป็นมนุษย์ เราก็ยิ่งใหญ่กว่าพวกมนุษย์ เราสมบูรณ์ด้วยรูปลักษณะ ไม่มีใครเสมอด้วยปัญญา โภชนะมีรสอร่อยหลายชนิด รัตนะมิใช่น้อย ผ้าชนิดต่างๆจากฟากฟ้า ย่อมเข้ามาหาเราเร็วพลัน เราเหยียดมือไปในที่ใดๆ จะเป็นบนพื้นดิน ภูเขา อากาศ ในน้ำและในป่าก็ตาม ภักษาหารอันเป็นทิพย์ อาหารทิพย์จากที่นั้นๆ ย่อมเข้ามาหาเรา เราเหยียดมือไปในที่ใดๆ จะเป็นบนพื้นดิน ภูเขา อากาศ ในน้ำ และในป่าก็ตาม รัตนะทุกอย่างจากที่นั้นๆ ย่อมเข้ามาหาเรา เราเหยียดมือไปในที่ใดๆ จะเป็นบนพื้นดิน ภูเขา อากาศ ในน้ำและในป่าก็ตาม ของหอมทุกอย่างจากที่นั้นๆ ย่อมเข้ามาหาเรา เราเหยียดมือไปในที่ใดๆ จะเป็นบนพื้นดิน ภูเขา อากาศ ในน้ำ ในป่า ก็ตาม ยานพาหนะทุกอย่างจากที่นั้นๆ ย่อมเข้ามาหาเรา เราเหยียดมือไปในที่ใดๆ จะเป็นบนพื้นดิน ภูเขา อากาศ ในน้ำ และในป่าก็ตาม ดอกไม้ทุกอย่างจากที่นั้นๆ ย่อมเข้ามาหาเรา เราเหยียดมือไปในที่ใดๆ จะเป็นบนพื้นดิน ภูเขา อากาศ ในน้ำ และในป่าก็ตาม เครื่องประดับทุกอย่างจากที่นั้นๆ ย่อมเข้ามาหาเรา เราเหยียดมือไปในที่ใดๆ จะเป็นบนพื้นดิน ภูเขา อากาศ ในน้ำ ในป่าก็ตาม หญิงสาวทั้งมวลจากที่นั้นๆ ย่อมเข้ามาหาเรา เราเหยียดมือไปในที่ใดๆ จะเป็นบนพื้นดิน ภูเขา อากาศ ในน้ำ และในป่าก็ตาม น้ำผึ้งและน้ำตาลกรวดจากที่นั้นๆ ย่อมเข้ามาหาเรา เราเหยียดมือไปในที่ใดๆ จะเป็นบนพื้นดิน ภูเขา อากาศ ในน้ำและในป่าก็ตาม ของขบเคี้ยวทุกอย่างจากที่นั้นๆ ย่อมเข้ามาหาเรา เราให้ทานอย่างดีแก่คนไร้ทรัพย์ คนเดินทางไกล คนขอทาน และคนหลงทาง เพื่อต้องการจะบรรลุสัมโพธิญาณอันประเสริฐ เราทำให้ภูเขาศิลาล้วนบรรลือ ทำให้ภูเขาหนาทึบกระหึ่ม ทำให้มนุษย์โลก พร้อมทั้งเทวโลกร่าเริง จะเป็นพระพุทธเจ้าในโลก ทิศทั้ง10ในโลกเมื่อคนเดินไป ย่อมไม่มีที่สิ้นสุด ในส่วนแห่งทิศนั้น พุทธเขตก็นับจำนวนไม่ถ้วนเหมือนกัน แสงสว่างตามปกติของเราในสมัยเป็นพระเจ้าจักรพรรดิปรากฏเปล่งรังสีออกมาเป็นคู่ๆ ข่ายรัศมีมีอยู่ในระหว่างนี้ แสงสว่างมีอย่างไพบูลย์ ขอประชาชนทั้งหมดในโลกธาตุ ขอไปนะคะ ขอประชาชนทั้งหมดในโลกธาตุประมาณเท่านี้ จงมองเห็นเรา ทั้งหมดจงดีใจ ทั้งหมดจงคล้อยตามเรา เราตีกลองอมฤต มีเสียงไพเราะกังวาน ขอประชาชนในระหว่างนี้ จงฟังเสียงที่ไพเราะของเรา เมื่อตถาคตบันดาลเมฆฝน คือพระธรรมให้ตกลง ขอชนทั้งหมดจงเป็นผู้ไม่มีอาสวะ บรรดาผู้ที่ประชุมกันอยู่ในที่นี้ ผู้มีคุณต่ำสุดจงเป็นพระโสดาบัน เราให้ทานที่ควรให้แล้ว บำเพ็ญศีลบารมีอย่างเต็มเปี่ยม สำเร็จเนกขัมมบารมีแล้ว บรรลุสัมโพธิญาณอันสูงสุด เราสอบถามบัณฑิตทั้งหลาย บำเพ็ญปัญญาบารมีแล้ว บำเพ็ญวิริยะบารมีแล้ว สำเร็จขันติบารมี และบรรลุสัมโพธิญาณอันสูงสุด เราบำเพ็ญอธิษฐานบารมีแล้ว บำเพ็ญสัจจะบารมีแล้ว สำเร็จเมตตาบารมีแล้ว บรรลุสัมโพธิญาณอันสูงสุด เรามีใจสม่ำเสมอในอารมณ์ทั้งปวง คือทั้งในลาภ ในความเสื่อมลาภ ในความสุข ในความทุกข์ ในการนับถือและในการถูกดูหมิ่น บำเพ็ญอุเบกขาบารมีแล้ว บรรลุสัมโพธิญาณอันสูงสุด ท่านทั้งหลาย จงเห็นความเกียจคร้านเป็นสิ่งที่น่ากลัว แต่จงเห็นความเพียรเป็นสิ่งปลอดภัย จงบำเพ็ญเพียรกันเถิด นี้เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้า ท่านทั้งหลาย จงเห็นการวิวาทกันเป็นสิ่งน่ากลัว แต่จงเห็นการไม่วิวาทกันเป็นสิ่งปลอดภัย จงสมัครสมานสามัคคีกัน พูดจาไพเราะกันเถิด นี้เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้า ท่านทั้งหลาย จงเห็นความประมาทเป็นสิ่งน่ากลัว แต่จงเห็นความไม่ประมาทเป็นสิ่งปลอดภัย จงเจริญมรรคอันประกอบด้วยองค์แปดเถิด นี้เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าและเหล่าพระอรหันต์จำนวนมาก มาประชุมพร้อมกัน ท่านทั้งหลาย จงกราบไหว้พระพุทธเจ้าและพระอรหันต์ ขออภัยนะคะ และเหล่าพระอรหันต์เถิด ตามที่กล่าวมานี้ พระพุทธเจ้าทั้งหลายเป็นอจินไตย ธรรมของพระพุทธเจ้าก็เป็นอจินไตย สำหรับผู้ที่เลื่อมใสในอจินไตย ย่อมมีวิบากในอจินไตยดังนี้แล ได้ทราบว่า พระผู้มีพระภาคเมื่อจะทรงให้พระอานนทเถระทราบพุทธจริตของพระองค์ จึงได้ตรัสธรรมบรรยายชื่อว่า พุทธปทานิยะ คือการประกาศประวัติในอดีตชาติของพระพุทธเจ้า ด้วยประการฉะนี้ ข้อความจากเชิงอรรถ บารมี 30 ประการคือทาน ศีล เนกขัมมะ ปัญญา วิริยะ ขันติ สัจจะ อธิษฐาน เมตตา อุเบกขา ทานะอุปบารมี เป็นต้น อุเบกขาอุปารมี ทานปรมัตถบารมี เป็นต้น อุเบกขาปรมัตถบารมี ทานบารมี การบำเพ็ญทานตามปกติ ทานอุปบารมี การบำเพ็ญทานยิ่งกว่าปกติ ทานปรมัตถบารมี การบำเพ็ญทานระดับสูงสุด เช่น สละทรัพย์ภายนอกเป็นทานบารมี สละอวัยวะเป็นทานอุปบารมี สละชีวิตเป็นทานเป็นปรมัตถบารมี พุทธเขต คือ เขตแดนของพระพุทธเจ้ามีสามคือ 1. ชาติเขต 2. อาณาเขต 3. วิสัยเขต ชาติเขตมีขอบเขต 10,000 จักรวาล จะเกิดการหวั่นไหวทั่วถึงกันในคราวพระพุทธเจ้าถือปฏิสนธิเป็นต้น อาณาเขตมีขอบเขตถึง 100,000 โกฏิจักรวาล เป็นสถานที่ที่อานุภาพแห่งพระปริตรแผ่ไปถึง วิสัยเขต ไม่มีขอบเขตที่จะกำหนดได้ แมลงค่อมทองหมายถึงแมลงปีกแข็งตัวเล็กกว่าแมลงทับปีกสีเขียวเหลืองทอง พวงอุบะหอมในที่นี้หมายถึงพวงของหอม คือดอกไม้ร้อยเป็นพวงอย่างพู่สำหรับห้อยระหว่างเฟื่องเป็นต้น ไพที ในที่นี้หมายถึงแท่นที่รองเครื่องบูชา พระสยัมภู ผู้ไม่ทรงพ่ายแพ้หมายถึง ไม่พ่ายแพ้แก่มาร คือ ขันธมาร กิเลสมาร อภิสังขารมาร มัจจุมาร และเทวปุตตมาร ต้นกัลปพฤกษ์ทิพย์หมายถึงต้นไม้ที่เกิดในเทวโลก อภิญญาวสีหมายถึงความชำนาญในอภิญญาห้าประการคือ 1. อาวัชชนวสี ชำนาญในการคำนึงถึง 2. สมาปัชชนวสี ชำนาญในการเข้า พุทธานวสี ชำนาญในการออก อธิษฐานวสี ชำนาญในการอธิษฐาน ปัจจเวกขณวสี ชำนาญในการพิจารณา พวงของหอมหมายถึงจันทน์ ดอกบัวบก หรือหญ้าฝรั่นและกฤษณาเป็นต้น พฤกษาประทีปหมายถึงต้นไม้ที่แขวนตะเกียง หรือโคมไฟ วิจิตรงดงามห้าสีหมายถึง สีมีสีเขียวและสีแดงเป็นต้น เราในที่นี้หมายถึงพระเจ้าจักรพรรดิ กลองอมฤตหมายถึงกลองสวรรค์ สัมโพธิญาณอันสูงสุดหมายถึงมรรคญาณสี่ มรรคอันประกอบด้วยองค์แปดคือ สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปปะ สัมมาวาจา สัมมากัมมันตะ สัมมาอาชีวะ สัมมาวายามะ สัมมาสติ สัมมาสมาธิ อจินไตยหมายถึง สภาวะที่พ้นความคิดของตนที่จะคิดได้ คือไม่อยู่ในวิสัยที่จะคิดได้ ข้อความจากพระไตรปิฎกเล่มที่ 32 พระสุตตันตปิฎกเล่มที่ 24 ฉบับมหาจุฬา ขุททกนิกาย อปทานะภาค 1 เสียงอ่านโดยบัวสวรรค์